สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของไคฮาแวร์ตซ์มาอัปเดตกันหน่อย ไม่รอช้าอาร์เซนอลขยับและจะยื่นข้อเสนอหวังคว้าตัวไคฮาแวร์ตซ์แล้วนะครับโอ้โห อาร์เซนอลมาร่วมแจมด้วย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากนักข่าวอย่างเดวิดออนสตินครับนักข่าวของเดลันติกนะรายงานบอกว่าอาร์เซนอลครับเปิดฉากยื่นข้อเสนอแล้วเพื่อดึงตัวไคฮาแวร์ตซ์มาจากเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจในตัวไคฮาแวร์ตซ์เป็นอย่างมากและตอนนี้ก็เริ่มขยับเพื่อเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 24 ปีนะครับแม้ว่าความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลนี้จะยังอยู่ในขั้นตอนแรกๆนะครับแต่ก็มีความคืบหน้าในหลายวันที่ผ่านมาหลังพวกเขาติดต่อหาเชลซีแล้วก็ฮาแวร์ตซ์แต่ว่าตอนนี้เองยังไม่มีการระบุรายละเอียดของข้อเสนอนั้นนะครับ ไบเยิร์นที่มีโทมัส ทูเคิลอดีตกุนซือของเชลซีคุมอยู่นั้นก็ให้ความสนใจในตัวไคฮาแวร์ตซ์อยู่เหมือนกันนะครับโดยเขาเหลือสัญญากับเชลซีอยู่อีก2ปี นั่นเลยทำให้เชลซีจำเป็นต้องตัดสินใจว่าพวกเขาจะจับไคฮาแวร์ตซ์ต่อสัญญาใหม่หรือว่าจะยอมปล่อยให้เขาย้ายทีมในราคาที่เหมาะสมทั้งนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายหลังนะครับหากว่าฮาแวร์ตซ์อยู่ต่อเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะคืนฟอร์มเก่งกลับมาภายใต้การคุมทีมของเมาริซิโอ โปเชตติโนแต่ว่ายังไงก็ตามครับหากดีลนี้มีความเหมาะสมต่อทุกฝ่ายเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ฮาแวร์ตซ์จะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ส่วนทางด้านลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอ โรมาโนเองครับก็เปิดเผยว่าเชลซีต้องการเงินประมาณ75ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวไคฮาแวร์ตซ์แต่อาร์เซนอลครับจะไม่ยอมจ่ายเงินในระดับนี้อย่างแน่นอน เชลซีเองจำเป็นต้องลดขนาดทีมลงนะครับซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นำเงินไปชดเชยกับเงินที่ซื้อลงทุนตั้งแต่ไปก่อนหน้านี้แต่ก็เพื่อเป็นทุนให้กับการเสริมทัพในตลาดซื้อขายรอบนี้ด้วย ฤดูกาลที่แล้วครับฮาแวร์ตซ์เนี่ยถูกจับลงสนามในตำแหน่งกองหน้าให้กับเชลซีเป็นสัดส่วนใหญ่ยิงไป9ประตูจากการลงเล่น47เกมทุกรายการนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเมื่อ3ปีก่อนฮาแวร์ตซ์ผ่านการลงสนามไป139เกมกับเชลซียิงได้32ประตูกับแอสซิสต์ไป15ครั้งนะครับโอ้โหตอนนี้อาร์เซนอลเอาจริงครับร่วมวงล่าตัวคายฮาแวร์ตซ์ของสิงห์บลูเชลซีแต่ถ้าราคาแพงไปเนี่ยก็ไม่ยอมจ่ายเหมือนกันโอ้โหต้องมาตามว่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปหรือว่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของคายฮาแวร์ตซ์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่น